สวัสดีครับ ชาว Dragon Nest Premium ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฉายาฟ้านะครับ เราจะมาเปรียบเทียบ damage ก่อนใส่และหลังใส่ ก่อน buff และหลัง buff เพื่อเป็นแนวทางให้หลาย ๆ ท่านที่ต้องการแบบ ทำของเพิ่ม มันเป็นคลิปต่อจาก EP 1,250 บาทว่าทำแล้วอะ ถ้า cash เหลือเราจะไปทำอะไรต่อ อันนี้แบบ ของน่าทำนะ พวก ที่ของตันพวกสายแฟร์คนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ cash เหลือเราจะทำอะไร คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีเพื่อนๆทักมาถามว่า ซื้อของจาก EP 1 กับ 2 ครบหมดแล้วอะแล้ว cash มันเหลือไม่รู้จะทำอะไรต่อ คลิปนี้ผมก็เลยมาแนะนำ เป็นคลิปที่สายเปย์ควรดูสายอยู่ยาวก็ควรทำนะครับ เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและเพื่อนๆในกิลด์ทุกท่านนะครับที่คอย support และลงทุนให้จึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ ในเรื่องคลิป ทั้งหมดอะเราจะขอแบ่งเป็น 3 แบบ ก็คือในช่วงแรกเป็นคลิปของระดับต้นก็คือของพื้นฐานเนี่ยครับที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำไว้ แล้วก็คลิปนี้เป็นส่วนของเรื่องคลิประดับกลางไอเทมสวมใส่ระดับกลาง เป็นพวก minos บวก20แล้วก็ EOD บวก5ที่พื้นฐานที่คนทั่วไปเขาใช้กัน แล้วก็คลิปต่อไปในอนาคตจะเป็นคลิประดับสูงก็คือคลิปชุดสวมใส่ประเภท Tiger นะครับบวก20ชุดแดงอะไรประมาณเนี้ย หรือของที่คนใส่ อันนี้ฉายาเราซื้อมาทั้งหมด20ใบนะครับ เราจะมาลอง test ว่า ฉายาฟ้า20ใบอะ กับของเริ่มต้นเลยอะ มันไปด้วยกันได้ไหม มันจะเป็นยังไง damage เพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับ จาก 320M ขึ้นมาเป็น 717M อันนี้ลอง test ใน DV 22 นะครับ เซตของเริ่มต้นเลย damage ยืนก่อนเข้าดัน 1,000 เพิ่มมา 300 กว่า จากเมื่อกี้ยืนเมือง และอันนี้มาดู damage ว่าในดันชั้น 22 นะครับ ชั้น 22 นี้คือชั้นที่ตันแล้วสำหรับ patch ที่แล้วนะครับ เขาลงหาเงินกันยังไง นี่ครับ ก่อน buff 1,363M 1,000M นะ อันนี้คือของเริ่มต้นนะ ยังไม่ได้ buff แล้วทีนี้มาดูหลัง buff กันบ้างครับว่าเท่าไหร่ หลัง buff เป็น 1,692 นะครับ damage มันจะห่างกันอยู่ประมาณ 330M มันต่างกันเยอะมากอยู่นะ อันนี้คือ test damage นี่คือเซตเดียวนะครับ เกือบตายเลย จริงๆก็น่าจะตายแล้วถ้าไม่ตีวืดกับดาร์คแคทลงมา แล้วโดนนะ ก็น่าจะตายเลย แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ skill buff ของดาร์คแคทนะครับ ที่ทำให้ดาร์คแคทแรงขึ้น 150% ชั้น 22 ยังง่ายอยู่เลยครับ นี่แล้วนี่คือของเริ่มต้นนะ สำหรับใครที่ไม่รู้จะทำอะไรนี่เลย ผมแนะนำนี่ครับ ถ้าใครแบบสายเปย์จริงๆนะ เราเป็นพวกสายฟาร์มหาเงินอะไรพวกนี้นะ สบายเลยอะมาถึงนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อเซต30,000ไอ้กล่องของ part ที่แล้วอะแล้วก็ซื้อฉายา20ใบ จบเลยอะชั้น 22 นี่คือ chill เลยอะ แต่ตอนเนี้ย patch ใหม่อ่ะมันมีชั้น 23 กับ 24 เดี๋ยวเราจะลองลงเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าถ้าใส่เซตเริ่มต้นเนี่ยจะได้ขนาดไหน แต่ต้องบอกก่อนว่า 23 24 นี่ ถ้าไม่มีของนี่หนักเรื่องมากเลยนะ เพราะ patch ใหม่มันเข้ามานี่มอนโหดแล้วไหนจะพวก debuff อีกมอนแต่ละตัวนี่คือแบบดุมาก เจอพิษอีกต่างหาก โอเคฮะ ให้ดูว่าใส่ชุดเริ่มต้นจริงๆนะ ไม่ได้มีเปลี่ยนของอะไรเลย ฉายาฟ้ามันเป็นฉายา Support Server ครับ เมื่อเรา Support Server อะเซิร์ฟเวอร์ก็จะ Support Damage ให้เรา ถือว่าแฟร์นะ ช่วยๆกัน แล้วข้อดีก็คือพอเรา Support Server เซิร์ฟเวอร์มีเงินทุนเซิร์ฟเวอร์เขาก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มีผู้พัฒนาคอยดูแลอยู่ตลอด แฟร์ๆกันทั้งคู่ครับ เราก็ได้เล่นในระยะยาวเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ต่อได้ และยิ่งอยู่นานคนก็เข้ามาเล่นเยอะ คนรู้จักเยอะ ผู้เล่นเก่าก็ได้รับผลประโยชน์ไปทำของขายของผู้เล่นใหม่ <laughs> ดีนะ ถือว่าเป็นกลไกการตลาดอย่างหนึ่งฮะ ถือว่าช่วยๆกัน ตัวฉายาฟ้าครับ ซื้อได้แค่ cash เท่านั้น ไม่สามารถใช้พวกแต้ม dn point ซื้อได้นะครับ และพวก stat ของตัวฉายาฟ้าเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง ID เลยนะ ไม่ว่าจะซื้อกี่อันก็ตาม ผลจะแสดงทุกตัวละครที่เรามีเลยครับ ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งคุ้มเยอะครับ ไม่ได้เป็นฉายาติดแค่ตัวละครนะ เป็นฉายายก ID ครับ วิธีการเช็คว่าฉายาที่เราซื้อมีอะไรบ้าง ที่เราซื้อไปแล้วฉายาฟ้าให้เรากดตัว P เลือกที่ Title แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตัวฉายาอันนี้ครับ เขาจะบอกไว้หมดเลยว่าเราซื้ออะไรบ้างแล้ว โอเค ทีนี้เรามาดู test ของ 23 บ้างนะครับ เซต item เริ่มต้นบอกเลยว่ายากเอาเรื่องอยู่นะ เพราะนอกจากจะพิษที่ดูเดือดแล้ว ยังไหนจะ damage บอสอีก ถ้าไม่มีของนี่ ถ้าไม่ชึบสองชึบตายนี่คือแบบหนักเลยแหละ พยายามอย่าให้โดนอัด ดูไอ้ลูกนี้ยังตียากเลย ก็จะแตกถ้า skill ไม่มี damage จริงๆไม่แตก อันนี้วิ่งตีให้ครบ4อัน รอบตัวนก ในคลิปทั้งหมดจะเป็นการโซโล่หมดเลยนะครับ เจาะก่อน นี่ครับ อันนี้มีวืดด้วยนะ skill วืดไปทีสองทีนั่นแหละ ชุดของเริ่มต้นนะยังเข้าได้อยู่เลย แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยนิดนึงเนี่ยครับ พอเราช้าทีเนี้ย มันจะเริ่มมีปัญหาเรื่องเลือด เพราะฉะนั้นชั้นตั้งแต่22ขึ้นไปอ่ะ21 22 23 24เนี่ย แนะนำว่าให้พกขวดเลือดมาด้วยเผื่อเติม เผื่อตีวืดอย่าวืดนะวืดที่นี่รู้เรื่องเลยนะ จะตายเอา ความเป็นความตายอยู่ที่วินาทีเลยนะครับ แล้วก็บอสแต่ละตัวมันจะมีเกราะมีค่าป้องกันมีเลือดอะไรที่มันต่างกัน ซึ่งบางทีมันก็ skill เข้าบางทีมันก็ skill ไม่เข้า เราต้องคอยหลบ mechanic ของด่านด้วยถ้าช้าก็เรียบร้อย นอนไหมครับ ตีบอสไม่ตาย เราก็ตายเอง <laughs> โอเคเราลองมาเปลี่ยนเป็นของ เซตระดับกลางบ้างนะครับเป็น minos บวก20ครับ อันเมื่อกี้เจ็ดจะเป็นเจ็ดเขียวเนาะเจ็ดเริ่มต้นเลยแต่อันนี้จะเป็นเจ็ดแดงแล้ว ลูน่าแดง แล้วก็ใส่เจ็ดทั้งหมดครบตัว แล้วก็ของโวฟ้า แล้วก็โวเหลืองบวก20แต่เป็น origin ธรรมดานะครับแล้วก็ใส่ rune บวก15 damage ก่อน buff อยู่ที่ 2,337 นะครับ แล้วดูหลังกิน buff 3หินเค้ก1ก้อนแล้วก็ buff ขวดแล้วก็ buff นี่ตกปลา อยู่ที่ 3,090 เยอะมาก แล้วดู ขึ้นไป2ฉับตายเลย นี่คือชั้น23นะ คือ damage 3,090 นี่คือมันไม่น้อยนะ นี่ยังเหลือฉายาอีก10ใบที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ของยังไม่ได้ไป Tiger เลยสักชิ้นหนึ่งยังไม่มีเลยยังเป็นแค่ของระดับกลางอยู่เลย อันนี้คือเอามาให้ดูนะครับ ฉายาพวกนี้มันซื้อสะสมได้นะครับ ค่อยๆซื้อไปทีละ1ทีละ2อันก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบซื้อแบบทีเดียวก็ได้ เพราะผลมันค่อยๆขึ้นมาตลอด แต่ว่า ซื้อไวก็ฟาร์มไวฟาร์มไวก็ขายของได้ไวครับ ทุนก็คืนไว แค่นั้นเอง ต้องช่วยๆกันโปรโมท <laughs> คนจะเข้ามาเยอะเราจะขายของได้เยอะครับ แล้วก็แผ่นใหม่นี้ของแบบยังบึ้มอะของเยอะมาก โอเค นี่คือชั้น 23 ของระดับกลางนะครับ เห็นไหมว่าชิว ไม่ต้องไป skill ไหนเลย แค่ skill เจ็ดเขียว ที2ที สบายๆ ไม่ต้องเจาะด้วย ทีนี้เรามาลอง test ของระดับ 24 นะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วที่ patch เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วัน กับของระดับกลางแล้วก็ฉายา 20 ใบ อันเมื่อกี้คือเราไม่ต้องเจาะธาตุแล้วก็ไม่ต้อง debuff บอร์ดให้เราทำ damage เพิ่มขึ้น นี่คือทีเดียวตายเหมือนกัน นี่คือของสุดแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดใครกลัวว่าโอ้โหทำของมาขนาดนี้แล้ว สุดแล้ว ลงดันสุดท้ายแล้ว ยังง่ายอยู่เลย แล้วมันจะมีอะไรให้ทำเหรอ ผมบอกเลยว่า ยังไงก็มี ไม่มีทางที่จะของตันแล้วแบบจบแน่นอน เพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะ เพราะมันมีการปรับ patch ตลอด เพราะว่า patch มันตามเซิร์ฟสีเซิร์ฟนอกไงครับ เพราะเซิร์ฟนอกเขาก็พยายามอำนวยความสะดวกของผู้เล่นใช่ไหม พอเขาทำเซิร์ฟเราก็ทำเหมือนกัน แล้วพอเวลามันมีของใหม่มาเรื่อยๆ patch ตามต่างประเทศเขาอะ มันก็จะมีอะไรมาให้ทำเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่มีทางตัน เห็นมีหลายคนบอกว่าตันแล้วไม่รู้จะทำอะไร บอกเลย ถ้าตันแล้วไม่รีบ เก็บของทำของเก็บไว้ เจอปรับ patch ขึ้นมาก็เรียบร้อย แล้วก็ <laughs> เวลาลง อย่าตีเพลิน ตีมั่ว แล้วไม่ดู skill บอสแล้วจะตายอย่างนี้นะ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no
บอสแต่ละตัวมี mechanic ของมันไม่เหมือนกัน ต้องตีแล้วก็ระวังด้วย
go.
พอ damage มันยิ่งชั้นสูงมันก็ยิ่งแรง แล้วไหนจะเรื่องของ predict เห็นไหมฮะชั้น 24 ก็คือแบบ ชิวๆสบายๆ ไม่มีอะไรเลย
Every single day, I'll be making
เจาะหน่อย
buried in my grave.
ลดเกาะหน่อย
I don't wanna
เจาะธาตุ
I've been doing shit
buff หน่อย
or the highway
ตี 2-3 ทีก็ได้ครับ
is a nice range, 'cause I grind.
แล้วผมเชื่อว่าอนาคตเดี๋ยวมันจะต้องปรับ
Never hear me
ของที่มันตกง่ายๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มหายากขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมาทำของยากอีกครั้ง
Want anything you need. Your mind's got the key.
แต่กว่าจะถึงขนาดนั้นทุกคนก็น่าจะเก่งกันหมดแล้วล่ะ
Negativity, but
นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ก็เกาะหนานะเนี่ย ยังตีขนาดนี้เลย
you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you can still go.
4 นาทีเองครับ ถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆนี่คือแบบ
And I still go.
8 นาที <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ ชุด ของระดับกลางไมนอตมี Tiger ชิ้นหนึ่งแต่ว่าไม่ได้บวก เยอะบวกแค่ 9 เพราะว่ามันบวกติด 100% ก็เลยเอามาขึ้นมาแค่ 9 ยังไม่ได้ขึ้น 10 อันเนี้ยเซตเนี้ยเป็นเซตที่ทุกคนหาได้เลยครับ ลง treasure ทำก็ได้ครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้ description ให้ครับ ว่าทำอะไรบ้าง แหวนสายฟรี
And if you play that game, then you just might make a
แต่ถ้าเกิดอนาคตจะเป็นระดับสูงก็คือ Tiger ครับ อาวุธหลักอาวุธรองเป็น Tiger แล้วก็แหวนก็เป็นประดับ VIP ต่างหูเป็น VIP ทั้งหมด rune พวกนี้บวก 15 นี่คือเราสามารถทำได้นะครับ ไปซื้อจากตลาดหรือว่าเราเอาบัตร VIP เนี่ยครับ ที่มันแจกมาทุกวัน login อะเอาไปซื้อได้ที่แม่ค้า ร้านค้าพิเศษนะครับ มันจะมีขายอยู่ ซึ่งแล้วเราก็เอาไอหินตัวนั้นนะมาตีบวกเอา ตีบวกง่ายครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว โอเคฮะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบมีสาระฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.